ผมไม่มีปัญหากับการเล่นเกมที่ช้าแล้วก็ยาว อย่างเกม อาร์ พี จี ที่ยาว สองร้อย ชั่วโมง แล้วก็มีการต่อสู้ในแบบ Turn Based ซะด้วย แต่พอไปแนะนำให้คนอื่นเล่นเนี่ย บางคนก็บอกว่าช้าเกินไป สมาธิสั้นเกินเล่นไม่ได้ พอเล่นแล้วยังไม่ถึงไหนก็เบื่อเร็วมาก แต่บางทีผมก็มีปัญหานี้เหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่เล่นเกมยาวๆช้าๆจบมาแล้วเนี่ย ก่อนที่ผมจะมีอารมณ์ไปเล่นเกมแนว อาร์ พี จี ยาว สองร้อย ชั่วโมงอีกรอบ ก็ต้องไปเล่นเกมสั้นๆที่เน้นความเร็วเน้นความสนุกบ้างก่อน เป็นช่วงที่ขอเน้นแอคชั่นเน้น gameplay ไม่ค่อยสนเนื้อเรื่อง ยิ่งมีเพลงมันๆเข้าไปรวมด้วยนี่ยิ่งเหมาะเลยสมาธิสั้นก็ไม่เบื่อ ถ้าท่านผู้ชมต้องการอะไรแบบนี้บ้าง ผมก็ต้องแนะนำ Death Stranding
Anyone? Anybody hear me?
เป็นเกมที่หายเบื่อเลยล้อเล่น เกมที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเด็กมหาลัยแสบๆมารวมตัวกันแล้วมาสร้างเกมกันเองแล้วดันออกมาสนุกเนี่ยก็ต้องเป็นเกมนี้เลยฮะ Sunset Overdrive บูมเริ่มเกมมาคุณกำลังเก็บขยะอยู่ที่งานคอนเสิร์ตอยู่ดีๆ แต่ผู้คนที่ดื่มน้ำนี้เข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ในเกมนี้จะเรียกว่าพวก โอ ดี รู้ตัวอีกทีทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยพวก โอ ดี คุณก็เลยพยายาม parkour หนีออกมาจากที่นั่น บอกแล้วฮะว่าใครสนเนื้อเรื่องมาเอาความสนุกล้วนๆ สิ่งที่ทำให้ผมติดใจเกมนี้จนเบื่อไม่ลงก็คือการเคลื่อนไหวของตัวละครเราที่คล่องแคล่วมาก จะสามารถกระโดดเด้งจากสิ่งของไต่ราวได้ ปีนป่ายหรือวิ่งบนกำแพง และเกมนี้ยังเป็นเกมเปิดโลกกว้างที่ทั้ง map เนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อให้ support การเคลื่อนไหวแบบนี้ทำให้การเดินทางในเกมนี้ไม่ว่าจะไปไหนก็สามารถเดินทางได้สนุกมากแบบเต็มที่ แต่การเคลื่อนที่ไปมาก็ไม่ใช่แค่เพราะว่าความสนุก แต่ว่าจะมีแรงผลักดันอย่างอื่นที่เกมจะมีสาเหตุมาให้คุณคอยขยับอยู่เสมอด้วย อย่างเช่นพวก โอ ดี เนี่ยจะคอยตามคุณมาเป็นฝูงอยู่เสมอทำให้ถ้ายืนนิ่งแล้วก็จะต้องโดนโจมตีแน่ หรืออีกอย่างคือ Style Meter เป็นวิธีที่เกมนี้จะตอบแทนผู้เล่นเวลาที่สามารถเดินทางแบบมีสไตล์ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนหลายท่าในการ parkour เนี่ยมิเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นมา ยิ่งมิเตอร์เพิ่มขึ้นได้สูงมากเท่าไหร่ พวกหลากหลาย perk ที่เราสามารถใส่ให้กับตัวละครได้ก็จะทำงาน อย่างเช่น perk ที่ถ้าเราเด้งไปโดนอะไรแล้วจะกลายเป็นระเบิดออกมา จะสามารถเคลียร์พวกกลายพันธุ์ที่อยู่รอบตัวได้เยอะเลย หรือทำให้มิเตอร์สูงกว่านี้อีกก็จะสามารถทำให้ perk ที่อยู่ในปืนเนี่ยทำงานขึ้นมา อย่าง perk นี้ที่ถ้ายิงออกมาแล้วจะกลายเป็นไฟฟ้า จะสามารถโดนศัตรูแบบต่อเนื่องได้ ก็จะเป็นสิ่งพวกนี้ที่นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยยังให้เป้าหมายในการเคลื่อนไหวไปด้วยทำให้เกมนี้เหมาะมากเวลาที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเบื่อง่าย ไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่น แต่พอมาเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าเพลินมาก คอยตั้งใจดูว่าจะเดินทาง parkour ไปไหนต่ออยู่ตลอด จะว่าไปก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เกมนี้เนี่ยการเดินทางสนุกมาก เพราะผู้สร้างก็คือ Insomniac ที่พวกเขาได้สร้างเกมนี้ก่อนที่จะไปสร้าง Spider-Man กันต่อ เพราะว่าแน่นอนการเคลื่อนไหวในเกมนั้นผมก็ติดใจมาก ส่วน Combat หรือการต่อสู้ในเกมนี้ก็มันสุดยอด ในระหว่างที่เราเด้งไปเด้งมาอยู่กลางอากาศเนี่ยก็จะสามารถยิงปืนได้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเล็งปืนด้วย เพราะว่าเกมนี้มี Aim Assist ที่จะคอยช่วยในการเล็งได้เยอะเลยพวกปืนก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบที่เราไปสามารถซื้อกันได้ แต่ละปืนในเกมนี้ก็ถูกดีไซน์มาให้ยิงได้สะใจสุดๆ อย่างปืนนี้ที่ยิงออกมาเป็นตุ๊กตาหมีแต่ว่าระเบิดได้
Well, I guess I better get these back to the office.
ปืนนี้ถ้ายิงออกมาแล้วจะเรียกหุ่นยนต์สุนัขให้มาต่อสู้แทนให้
One atomic dog bite coming right up.
ปืนที่เหมาะกับการยิงพวกยักษ์เพราะถ้ายิงโดนแล้วจะจุดพวกเขาให้ลุกเป็นไฟ ปืนที่ยิงออกมาเป็นแผ่นจะเด้งไปมาทำให้โดนศัตรูได้หลายตัวเลย จนไปถึงปืนพกที่เหมาะกับการเอาไว้ยิงพวกคน
Time for some extreme violence!
แต่นอกจากความหลากหลายของคลังอาวุธในเกมนี้เนี่ยตัวละครของเราก็สามารถแต่งได้เต็มที่เหมือนกัน จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าอยู่หลายแบบในเมือง จะสามารถแลกซื้อได้โดยการใช้กระป๋อง ซึ่งจะหาได้จากการกำจัดพวก โอ ดี หรือว่าทำภารกิจ จะว่าไปแต่ละภารกิจในเกมนี้ก็ตามอารมณ์ของเกมเลย คือเน้นความฮาเน้นความสนุก อย่างการไปพาคอปีนป่ายทั่วเมืองเพื่อไปตามหากระเป๋ามาคืนให้กับคนนี้
Full of totally vital stuff. Think you can get them for us?
ไปช่วยตามหาสุนัขที่หายตัวไป แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำลายล้างพวกกลายพันธุ์ได้เละเลย จนไปถึงการบุกโจมตีตึกเพื่อที่จะไปช่วยพ่อแม่ของเพื่อน ที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำแต่ว่าทิ้งลูกเขาไว้ในเมืองแล้วก็แอบไปพักร้อนกันเอง และตามเมืองก็จะมีพวก challenge ที่ให้เราไปแข่งจับเวลากันได้ด้วย อันนี้ผมชอบมากต้องผ่านห่วงทุกห่วงให้ไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด ยิ่งไปถึงได้เร็วเท่าไหร่ก็จะได้รางวัลมากขึ้นเท่านั้น เป็นเกมที่เน้นความสนุกเน้นความฮาล้วนๆ
Yeah, really nice work, Sam.
เหมาะมากเวลาที่เบื่อเกมช้าๆ ต้องการแอคชั่น ต้องการความเร็ว โดดไปโดดมาตามเมือง ยิงพวกกลายพันธุ์ให้ระเบิดในระหว่างการฟังเพลงร็อกมันๆไปด้วยให้สะใจ จะว่าไปน่าเสียดายมากเลยที่เกมนี้ออกมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ สิบ ปีแล้วแต่ยังไม่มีภาค สอง สักที แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าสตูดิโอนี้ Insomniac กำลังยุ่งกับเกมของ Marvel กันอยู่ แต่ถ้าสักวันหนึ่ง Sunset Overdrive สอง ถูกแถลงออกมาผมจะดีใจมาก อีกเกมหนึ่งที่เบื่อยากทำให้ผมตั้งใจเล่นได้อยู่เสมอ ก็คือ Hi-Fi Rush เป็นเกมที่ทุกอย่างจะเกี่ยวกับจังหวะของเพลง เราต้องไปขยับโจมตีตามจังหวะของเพลงในการทำ combo เพื่อที่จะทำ damage ให้สูงที่สุด เลยทำให้เวลาที่ผมเล่นเกมนี้สมาธิถูกล็อกอยู่กับเกมเลย ต้องคอยตั้งใจฟังตามจังหวะของเพลง แล้วก็จับตาดูสิ่งของในเกมที่จะขยับตามจังหวะด้วย อย่างเช่นหุ่นยนต์แมวที่จะมีไฟกระพริบให้ดู พวกสิ่งของใน background ของ map ที่จะเต้นตามหลอดเลือดของตัวละคร จนไปถึงการโจมตีของศัตรูก็จะตรงตามจังหวะของเพลงด้วย เป็นสิ่งพวกนี้แหละฮะที่จะเป็นเหมือนกับตัวช่วยให้คุณเล่นเข้าจังหวะถึงแม้ว่าจะฟังไม่ออก ใน Hi-Fi Rush เราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าชาย
I'm shy, by the way.
เขาเป็นคนที่มีความฝันในการเป็นนักดนตรี แต่ว่าแขนข้างหนึ่งก็ใช้งานไม่ได้ เขาจึงได้เข้าไปทดลองผ่าตัดแบบ cybernetic แต่ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น โดยที่ เอ็ม พี สาม ของเขาดันตกเข้าไปในหัวใจในระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ชายสามารถได้ยินเสียงจังหวะของเพลงอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าบริษัทที่ทำการทดลองให้กับชายเนี่ยต้องการที่จะกำจัดเขาอยู่ เพราะว่าถือว่าเขาเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่สามารถปล่อยไว้ได้ เราก็เลยต้องมาเล่นหาทางออกจากโรงงานนี้กัน แต่ในการผจญภัยครั้งนี้ก็ไม่ได้มีแค่ชายคนเดียว จะมีกลุ่มเพื่อนที่จะมาช่วยเราในการเดินทางครั้งนี้ด้วย อย่างเช่น Peppermint
Get up, slacker. We've got work to do.
เป็นคนที่มีแผนในการออกไปจากที่นี่ เป็นตัวละครที่โดดเด่นและสำคัญต่อเนื้อเรื่องนี้มาก ถึงแม้ว่าการเล่นให้ตามจังหวะของเกมนี้จะเป็นจุดเด่น แต่ก็จะเป็นเพราะตัวละครพวกนี้แหละที่ทำให้เกมนี้มีชีวิตชีวาแล้วก็น่าจดจำขึ้นเยอะเลย
We'll take down this company.
One boss at a time.
แล้วเพื่อนพ้องของเราก็สามารถเข้ามาช่วยในการต่อสู้ได้ด้วย เพียงแค่เรียกพวกเขาเขาก็จะออกมาทำ combo ให้ แต่ว่าก็จะมี cooldown อยู่ด้วย ในขณะที่เรากำลังพยายามหนีออกจากโรงงานนี้อยู่ ที่นี่ใหญ่มากแล้วจะถูกแบ่งเป็นด่านๆไป เราเลยจะต้องไปผ่านด่านอยู่หลายด่าน ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีเพลงเฉพาะตัวของด่านนั่นเองทำให้จะมีจังหวะใหม่ในการเล่นอยู่ตลอด แต่ความสนุกของเพลงก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะทุกเพลงในเกมนี้ก็สุดยอดทั้งนั้นแหละฮะ ในการเดินทางผ่านไปในแต่ละด่านเนี่ย นอกจากการต่อสู้แล้วก็จะมีการ platform อยู่ด้วย จะคอยมีลูกเล่น อุปสรรคในการเดินทางหรือว่าสิ่งกีดขวาง ที่แน่นอนคุณเดาถูกแล้วแหละว่าจะขยับตามจังหวะของเพลงในเกมเหมือนกัน
That's not bad.
แล้วพอคุณถึงช่วงท้ายของแต่ละด่านก็จะมีการต่อสู้สุดมันกับบอสที่รอคุณอยู่ เป็นตัวร้ายหลักของแต่ละโซนที่จะไม่ปล่อยให้คุณผ่านไปง่ายๆ โดยที่ไม่มีความเร้าใจแน่นอน พอได้ไปเจอพวกเขาก็เตรียมตัวไปต่อสู้อย่างสนุกในระหว่างการฟังเพลงร็อกสุดมันไปด้วย
I'm here, baby.
ผมเนี่ยลืมตัวบ่อยว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมอินดี้ เพราะ Triple A ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาเสี่ยงทำเกมแนวนี้กัน แล้วเกมก็ยังถูก Shadow Drop ด้วยก็คือเปิดตัวให้เล่นกันในวันที่แถลงเลยแบบเซอร์ไพรส์ไม่มีการโปรโมทมาก่อน แต่ผมก็จะถูกเตือนทุกครั้งว่าเกมนี้เป็นเกม Triple A แบบเต็มตัวเลยเวลาที่ได้เห็น cutscene ในเกม เพราะว่าคุณภาพของแอนิเมชันในเกมนี้สุดยอดมากทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่ากำลังดูการ์ตูนสมัยก่อนอยู่เลย มีความสุขมากเวลาที่ได้ดู
Admit it, Peppermint. You wish you were doing this.
Actually, no.
That's as far as you go. Huh.
Tuck and roll, Chai.
What?
แล้วอีกอย่างที่ทำให้เกมนี้สมกับเป็นเกม Triple A คือการออกแบบที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมนี้ได้ง่ายขึ้นอีก อย่างเช่นการเปิดฟีเจอร์ให้ช่วยเหลือเรื่องจังหวะ ถึงแม้ว่าแทบทุกอย่างในเกมนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหวตามจังหวะซึ่งก็ช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าการเปิดฟีเจอร์นี้ที่ทำให้จังหวะขึ้นบนจอแล้วก็บอกว่าจะถึงเมื่อไหร่ ก็อาจจะทำให้ประสบการณ์ของหลายคนที่ไปลองเล่นเกมนี้ดีขึ้นเยอะเลย อย่างผมเองเนี่ยพอเปิดฟีเจอร์นี้แล้วรู้สึกว่าติดใจมาก พอได้เห็นว่าจังหวะจะโดนเมื่อไหร่ รู้สึกเหมือนว่ากำลังเล่น Guitar Hero ในแบบ Action Adventure อยู่เลยก็ถ้าใครมาลองเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ตรงจังหวะก็ลองไปเปิดฟีเจอร์นี้กันดูเพื่อจะทำให้การเล่นของเกมเข้ากับคุณมากขึ้นไปอีก จะว่าไปครั้งแรกที่ผมได้เล่นเกมนี้รู้สึกว่าตัวละครหลักเราชายเนี่ยเสียงคุ้นมาก
Future rockstar.
เหมือนว่าเคยได้ยินมาจากเกมที่ผมชอบอยู่ด้วย แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาเสียงเหมือนอาเคชิใน Persona ห้า Royal เลย ไป search มาก็ใช่ด้วย
Are so willing to speak their minds as freely as you did earlier. Adults are only interested in using the young.
ก็ถ้าใครเป็นแฟน Persona ห้า Royal เหมือนผม นี่ก็เป็นสิ่งที่เจ๋งมากที่ได้รู้กัน และนั่นแหละฮะ Hi-Fi Rush เป็นเกมที่จะดูดสมาธิของคุณเข้าไปในการจับจังหวะของเพลง แต่ก็น่าเสียดายมากที่เกมดีๆอย่างนี้ออกมา แล้วก็มีผู้เล่นเยอะต่อให้ไม่มีการโปรโมทก่อนที่เกมจะออกเลย แต่สตูดิโอที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา Tango Gameworks Studio ก็ดันถูกปิดไปซะแล้ว เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากสำหรับเกมเมอร์อย่างเราที่ต้องมาเห็นสตูดิโอดีๆสร้างเกมดีออกมา แต่ก็ยังดีไม่พอ อีกหนึ่งเกมที่เน้นแอคชั่นมีแต่ความสนุกให้เราไปติดกันอีกแล้ว Risk of Rain สอง เราต้องไปเอาชีวิตรอดกันผ่านแต่ละ wave ไปให้ได้ แล้วยิ่งเวลาผ่านไปศัตรูก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น วิธีที่ตัวละครเราสามารถตอบโต้กลับได้เนี่ยก็คือการหา loot ตาม map พวก loot หรือแต่ละไอเทมเนี่ยจะช่วยเพิ่ม buff ให้กับตัวละครเราได้ จะได้ไปรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นไหว แต่ในระหว่างการต่อสู้แล้วก็หาไอเทมเนี่ยเราจะต้องหาเครื่อง teleport ด้วย ที่ถ้าเปิดเครื่องได้แล้วก็จะมีบอสโผล่ออกมา จัดการกับบอสได้แล้วก็จะพาเรา teleport ไปที่ด่านต่อไป เอาเป็นว่าเป้าหมายเนี่ยคือการหาเครื่อง teleport ให้เร็วที่สุด จะได้ไปด่านต่อไปก่อนที่เวลาจะผ่านมากเกินไป ไม่งั้นแล้วก็ศัตรูโหดเกินแน่ แต่ก็อย่าลืมแบ่งเวลาไป balance การตามหา loot ในระหว่างทางไปด้วย อย่ารีบเกินไปไม่งั้นจะไม่มีไอเทมดีๆไว้ต่อสู้กับพวกศัตรูในช่วงท้ายของเกม ในเกมนี้ก็มีหลากหลายไอเทมให้เราไปเก็บกันเยอะมาก แต่ละชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้แค่เพิ่ม stat ตัวละครเราเฉยๆ ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไป แต่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราอย่างเห็นได้ชัด อย่างไอเทมที่จะเปิดโล่ป้องกันชั่วคราวหลังจากที่คุณฆ่าศัตรูสำเร็จ ไอเทมที่เวลาคุณอยู่กลางอากาศจะเพิ่มการกระโดดให้อีกหนึ่งครั้ง ไอเทมที่ถ้าคุณฆ่าศัตรูได้เขาจะกลายเป็นระเบิดแล้วก็โดนตัวอื่นไปด้วย เป็นเกมที่เต็มไปด้วยไอเทมพวกนี้ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ซึ่งทำให้ loot ใน Risk of Rain สอง เนี่ยมีความหมายขึ้นไปอีก แล้วเกมก็ยังไม่จำกัดว่าคุณจะสามารถเก็บไอเทมได้มากแค่ไหนด้วย ไม่มี limit เลย เกมไม่กลัวเลยว่าคุณจะมีไอเทมล้น ว่าตัวละครคุณจะโหดมากจนถึงว่า โอ พี เพราะว่าสาเหตุก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีไงล่ะฮะ แต่ก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าเกมนี้เล่นง่าย เพราะถ้าคุณไม่ระวังเกมนี้จะขยี้คุณให้เละเลย อย่างผมเนี่ยเล่นไปแล้วเกือบ สามสิบ ชั่วโมง ซึ่งผมก็รู้ดีว่ามันไม่ได้เยอะ คนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมนี้เนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง รวมถึงยายของเขาด้วย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นซ้ำได้เยอะเลย แต่หลังจากที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นมือใหม่อยู่ดี ยิ่งเวลาผ่านไปศัตรูแข็งแกร่งขึ้นก็ยังโดนเหยียบเละเหมือนเดิม Risk of Rain สอง เป็นเกมที่สามารถเล่นซ้ำได้เยอะมาก ต้องคอยเอาสมาธิเนี่ยมาใช้ในการต่อสู้กับฝูงของศัตรู เดินทางหา loot หรือไอเทมที่อยู่ใน map ผ่านด่านเอาชีวิตรอดต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปต่อสู้กับพวกบอส ในระหว่างที่ทดสอบไอเทมแต่ละไอเทมไปด้วย ทำให้สมาธิของผมเนี่ยอยู่ที่เกมตั้งใจเล่นตั้งแต่เริ่มยันจบของเกมเลย คอยพยายามทำลายสถิติตัวเองจากครั้งที่แล้วก็ทำให้ผมเล่นเกมนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ จะไปยอมให้เพื่อนคุณที่ชนะ Elden Ring ด้วยการตายน้อยกว่าคุณครึ่งหนึ่งมาชนะสถิติคุณในเกมนี้ด้วยได้ยังไงล่ะฮะ ไม่มีทางแน่นอน เพราะฉะนั้นกลับไปเล่นกันต่อซะ แล้วเกมก็ยังมีตัวละครหลากหลายตัวให้คุณได้ไปเลือกใช้กันด้วย แต่ละตัวก็มีความสามารถที่แตกต่างกันทำให้เวลาเบื่อเนี่ยก็ไปเปลี่ยนตัวละครมาได้ อย่างตัวนี้ Huntress ที่จะมี Auto Aim หรือว่าการเล็งอัตโนมัติ มีความสามารถในการ Blink Teleport ไปข้างหน้า Commando ที่ใช้ปืนคู่แล้วสามารถยิงรัวได้ Bandit เป็นตัวละครที่ผมชอบมาก ถ้ายิงส่วนหลังของศัตรูโดนเนี่ยจะกลายเป็น Critical Hit จะ damage เพิ่มขึ้น แต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถมากกว่านี้อีกที่ผมยังไม่ได้พูดถึง แล้วก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัวด้วยทำให้เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นซ้ำได้หลายรอบเลย เวลารู้สึกเบื่อก็แค่เปลี่ยนตัวละคร หรือไม่ก็ออกไปข้างนอกบ้างก็ได้ครับ ผมหวังว่าใครที่ไม่มีอารมณ์ในการเล่นเกมช้าๆ จะมาลองเล่นเกมพวกนี้เผื่อว่าจะถูกใจกัน ขอขอบคุณคุณแดนเดลไอออนที่มาเป็นสมาชิกของช่องกันด้วยนะฮะ ใครที่อยากสนับสนุนช่องผมก็ฝากมาเป็น member กันด้วย จะช่วยผมได้เยอะเลย ขอบคุณครับ งั้นผมขอลาไปก่อน ผม BLURDRANO บ๊ายบาย